เรียกว่าเป็นนักร้องชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างเสกโลโซ โดยเราจะได้เห็นผลงานของเขามาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทัวร์คอนเสิร์ต งานแน่นตลอดทั้งปีด้วยความเก่งของเขานะคะทำให้มีแฟนคลับตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่ หรือแม้กระทั่งเด็กรุ่นใหม่ๆสมัยนี้นะคะ ก็รู้จักเขาและก็ติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอดตลอด ล่าสุดแฟนคลับก็แห่เป็นห่วงอย่างมากนะคะ เมื่อพบว่าพี่เสกโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เสกโลโซระบุว่าใครเคยเป็นโรคซึมเศร้าบ้างรักษายังไงถึงจะหาย ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนหายไวๆครับ ต่อมาโพสต์ว่าเราจะสู้โรคซึมเศร้าไปด้วยกันสู้เว้ย ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและก็แฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความห่วงใยส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก ทางพี่เสกก็ได้โพสต์ต่อว่าขอบคุณทุกกำลังใจครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่เสกนะคะ ให้หายจากโรคซึมเศร้านะคะ